สำหรับวันนี้ก็จะเป็นแนวทางการเล่น Keera นะครับป่าที่เป็น meta อีกหนึ่งตัวเนาะที่ทุกคนเนี่ยไม่ค่อยได้เล่นกันนะครับ Keera เนี่ยสามารถเล่นได้ตั้งแต่ rank น้อยยัน rank สูงนะครับตัวมันเนี่ยโหดมากเนาะแค่เรารู้วิธีการเดินเกมหรือว่าวิธีการเล่นนะครับสำหรับใครที่อยากรู้วิธีการเดินเกมของ Keera ไม่ควรพลาดคลิปนี้เลยนะ มาครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการ draft ฮีโร่ก่อนนะเกมนี้เนี่ยฝั่งตรงข้ามเนี่ยจะเป็นฉีซานิดนะครับผมเกมนี้ผมก็เลยตัดสินใจเอา Keera มานะสาเหตุที่เราตัดสินใจเอา Keera มาเนี่ย เพราะว่า skill 2ของ Keera เนี่ยมันสามารถหลบ ulti ของซานิดได้นะครับผมแล้วก็ที่สำคัญเลย ulti ของ Keera เนี่ยเวลาอยู่ในกำแพงนะครับจะไม่โดนฉีผลักนะหรือว่าจะไม่โดน CC ทุก CC นะครับผมยกเว้นไอ้พวก skill จับนะอันนี้เราจะไม่นับนะครับนี่ก็คือเหตุผลที่ผมเอา Keera มาป่าในเกมนี้นะและตัวสุดท้ายที่ฝั่งตรงข้ามเลือกมาก็จะเป็นหยานนะสำหรับหยานเนี่ย Keera ก็สามารถ draft มาได้นะครับมาครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการเดินเกมกันต่อเลยนะเราจะเริ่มด้วยการฟาร์มเนาะสำหรับการฟาร์มเนี่ย Keera จะอัพเป็น skill 1มาก่อนนะครับมันจะฟาร์มเร็วกว่า skill 2เนาะสำหรับวิธีการฟาร์มให้เร็วเนี่ยเราควรใช้ punish ก่อนนะครับผมแล้วก็ skill 1รอบที่2เนาะมันจะทำให้เราฟาร์มเร็วนะครับแต่ก็มีความเสี่ยงนะถ้าฝั่งตรงข้ามมาเนี่ยมันมีโอกาสที่เราจะโดน last buff นะครับอันนี้ก็ต้องดูกันเองเนาะ ตอนนี้เนี่ยผมก็จะเริ่มจาก buff แดงเนาะแล้วก็ไปจบเลนบนนะครับส่วนมากเนี่ยผมจะชอบเริ่ม buff เลน carry เนาะแล้วก็ไปจบเลน off นะครับเพื่อที่จะพา offlane เนี่ยมาเติมตรงมังกรนะพอเราฟาร์มเสร็จเนี่ยผมก็จะมา tag creep กลางนะตรงการ tag creep กลางเนี่ยผมขอแนะนำนิดนึงนะครับผมสำหรับ rank ที่ไม่สูงมากเนี่ยผมจะพยายาม tag creep กลางเนาะพยายามทำให้ตัวเองรวยนะครับจะได้ไปแบกได้นะแต่ถ้าเป็น rank สูงเนี่ยเขาจะไม่ค่อยนิยม tag creep กลางกันนะครับถ้าเป็นตัวเร็วๆเนาะเพราะว่าเขาจะรีบไปทำเลน off นะครับแต่นี้มันเป็น rank ที่ผมมองว่ายังไม่สูงมากเนาะพอเราไปเลน off แล้วเนี่ยทีมเราไม่ได้เล่นหรือว่าต่อเลือดให้ก่อนเนาะพอเราไปเนี่ยเราก็จะไม่ได้ kill นะครับมันก็จะทำให้เราเนี่ยไม่ได้รวยเหมือน tag creep กลางนั่นเองนะแต่สำหรับตรงนี้เนี่ยเราสามารถปรับเปลี่ยนกันได้นะเราอยาก tag ก็ได้หรือไม่ tag ก็ได้นะครับอยู่ที่ฮีโร่ด้วยนะ แต่เกมนี้เนี่ยผมเลือกที่จะ tag เนาะเพราะหลายๆเกมมาเนี่ยผมไม่ tag แล้วรู้สึกว่าตัวเองจนครับตอนนี้เราก็ฟาร์มจบบนแล้วเนาะพอเรามาแล้วเราก็หาจังหวะเล่นกับเพื่อนนะครับอันนี้ผมก็รอเข้าเนาะ จังหวะนี้ก็พยายามจะเอาฉี่นะครับแต่ระยะไม่ถึงนะ อันนี้ก็รอดูเชิงไปก่อนนะครับฉี่เหมือนจะอยากเล่นนะ จังหวะนี้เราก็ได้ฉี่มานะครับผมแล้วก็ จะเห็นว่าคนเราเนี่ยเยอะกว่าเนาะผมก็จะไม่สนใจตรง Dark Slayer นะเราก็จะไปเล่นตรงมังกรเลยนะครับ เราอยากได้มังกรนะพยายามเอามังกรก่อนนะครับถ้ามันเป็นไปได้เนาะเพราะว่ามันจะทำให้เราเนี่ยเดินเกมเร็วนะครับผมรวมถึงฟาร์มเร็วด้วยนะครับตอนนี้เหลือ creep กลางเนาะแล้วก็อยากได้นะครับก็ขอ tag หน่อยละกันเนาะแล้วก็พยายามมาโฟกัสตรงมังกรนะครับ ระหว่างนี้ผมก็จะโฟกัสมังกรอย่างเดียวนะ จังหวะนี้จะเห็นว่าฉี่มานะครับแล้วก็กด ulti เอาชัวร์เนาะเผื่อโดน flick ผลักนะครับจังหวะนี้เราก็เล่นกับเพื่อนไปนะ จังหวะนี้ก็ลองต่อไปก่อนนะครับเราเข้าสุดไม่ได้เนาะเราก็ได้มาอีก1 kill นะครับ แล้วก็เหมือนจะมี fight ต่อนะเลือดเราพอที่จะเล่นนะครับเราก็เล่นต่อนะ จังหวะนี้เราได้มาอีก1 kill เนาะแล้วก็พยายามจะเอลสูเนาะเอลสู ulti ออกนะครับ ตอนนี้เนี่ยมันก็จะเข้าสู่ timing ของการฟาร์มเหมือนเดิมนะ ระหว่างนี้เนี่ยเราก็ฟาร์มอย่างเดียวนะครับพยายามวน timing แล้วก็ gank บนเหมือนเดิมนะ ยกเว้นมันจะมี fight ใกล้ๆเรานะครับผมเราถึงจะไปเล่นกับเพื่อนนะแต่ถ้าไม่มี fight เนี่ยเราจะไม่ฝืนนะครับการที่เราไปเล่นกับเพื่อนบ่อยๆหรือว่าไปฝืน fight บ่อยๆเนี่ยมันจะทำให้เราจนเนาะถ้าเราไม่ได้ kill นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราเล่นป่าเนี่ยเราต้องใจเย็นเนาะส่วนตัวผมเนี่ยจะไม่ค่อยใจเย็นนะครับเพราะว่าผมเนี่ยติด offlane นะครับ แล้วจังหวะนี้เนี่ยผมก็จบเลนบนอีกแล้วนะผมก็เลยติ๊กให้เพื่อนบวกนะครับแต่จะเห็นว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยเอา dark อยู่เนาะผมก็พยายามจะหาจังหวะแย่งนะครับ ระหว่างนี้เนี่ยฝั่งตรงข้ามมาเยอะเนาะจังหวะนี้ผมก็เข้าแบบโยนๆนะครับ จังหวะนี้ก็พลาดนะจังหวะนี้แบบเข้าแบบไม่ดูอะไรเลยนะ ตอนนี้เราก็เกิดแล้วนะเราก็มาฟาร์ม creep ที่เหลือนะ ตอนนี้ก็ต้องดูนะครับผมว่า creep เลนไหนเข้าเนาะ creep buff แดงเราเริ่มจะเกิดแล้วนะแต่จะเห็นว่า wave ล่างเนี่ยบวกกันอยู่นะครับเราเห็นละพอเราเอา creep เสร็จเราก็ไปหาจังหวะเล่นนะ จังหวะนี้หยานมานะครับเราก็ต้องออกก่อนเนาะระหว่างนี้เรามี skill นะแล้วก็ต่อเลือดไปสักเล็กน้อยนะครับ จะเห็นว่าเอลซูเนี่ยอยู่ล่างเนาะเราก็ให้ลัมเบอร์เนี่ยหาจังหวะ ulti นะครับ ถ้าลัมเบอร์ ulti โดนเราก็น่าจะได้ kill นะครับแต่จังหวะนี้เนี่ยเขา flick เนาะ พอเราเห็นว่าเราไม่ได้อะไรแล้วนะครับผมจะเห็นว่า buff แดงเราเนี่ยเกิดแล้วเนาะเราก็มาฟาร์มเหมือนเดิมนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะ การเล่นป่าเนี่ยเราจะไม่ยืนเลนใดเลนหนึ่งนานๆนะครับมันจะส่งผลเรื่องเลเวลแล้วก็เงินเนาะ ป่าเนี่ยถ้าเล่นแล้วเงินน้อยเนี่ยคือตัวมันจะค่อนข้างอ่อนนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวอะไรก็เถอะเนาะ ระหว่างนี้เราก็ฟาร์มเสร็จแล้วก็เหมือนเดิมครับมาแท็ก creep กลางเนาะ จังหวะนี้ผมก็เห็นว่าเพื่อนเราเนี่ยเมื่อกี้อยู่เนาะแต่ตอนนี้เนี่ยเพื่อนเราออกหมดละแล้วผมเนี่ยฝืนเล่นนะครับจังหวะนี้ก็ต้องกดแข็งก่อนนะกันตัวเองตายนะครับ ระหว่างนี้เนี่ยเหลือ buff ฟ้าเนาะแล้วก็มาฟาร์มเหมือนเดิมนะครับ ระหว่างฟาร์มเนี่ยเราอย่าลืมดู minimap กันด้วยนะครับ หลายคนชอบมาถามผมว่าพี่ครับเราจะอ่านเกมยังไงหรือว่ามีวิธีการอ่านเกมยังไงนะครับก็ต้องบอกเลยว่าผมดู minimap อยู่ตลอดเนาะ พอเราเห็น minimap แล้วเราเห็นการเดินของฝั่งตรงข้ามเนี่ยมันทำให้เรารู้ว่าเราต้องไปเลนไหนนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมมาเล่นบนแล้วเนาะพอเรามาถึงแล้วเราก็จะหาจังหวะให้เพื่อนบวกนะครับพอเราเห็นเพื่อนเราเข้าไปเราก็จะรีบตามไปช่วยนะครับแต่จังหวะนี้ก็ได้ flick ฉี่มานะระหว่างนี้เนี่ยผมขออนุญาตขายของสักครู่นะครับ
กำลังมองหาร้านเติมเกมดีๆ กันอยู่ใช่ไหม Wisdom Top Up ร้านเติมเกมคุณภาพสะดวกปลอดภัย ราคาถูกเติมได้ทุกเกม พร้อมช่องทางบริการครบครันทั้งหน้าเพจและ Line Official รับประกันความปลอดภัย ไม่มี refund ไม่มีโดนแบน ราคาถูกกว่า พร้อมโปรโมชั่นหลากหลาย สามารถทำรายการได้ด้วยระบบอัตโนมัติ 24 ชั่วโมง ไม่ต้องใช้แอดมิน จดทะเบียนบริษัทถูกต้องปลอดภัย 1 ล้านเปอร์เซ็นต์
ผมมีเพจขาย ID เกม ROV มาแนะนำ ID skin rare rank สูง rune ครบ ราคาเริ่มต้นเพียง 30 บาท มี ID ให้เลือกมากกว่า 200 ID ที่เพจนี้เลย TP7 รับซื้อขาย ID เกมออนไลน์ เครดิตดี รีวิวเยอะ ทุก ID มีประกันหลังการขาย หากใครสนใจลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับผม มาครับเดี๋ยวเรามาดูในเกมกันต่อเลยนะ พอเรามาเลนบนเสร็จแล้วเนี่ยจะเห็นว่าเลนกลางเนี่ยไม่มีใครรับเนาะเพื่อนเราเนี่ยไปล่างหมดแล้วนะครับเราก็จะเบี่ยงตัวไปกลางนะ ตอนนี้จะเห็นว่าหยานเนี่ยพยายามจะเคลียร์กลางอยู่เนาะ พอเราเห็นแล้วเราก็เตรียมตัวจะเล่นเลยนะครับ จังหวะนี้ก็จ่าย damage ให้เยอะที่สุดเนาะแล้วก็ปิดด้วย skill 1นะครับก็ได้ kill หยานมาเนาะ พอไม่มีอะไรทำก็เหมือนเดิมครับกลับมาฟาร์มนะระหว่างนี้ก็ดู minimap อยู่นะ จะเห็นว่าเลนล่างเนี่ยบวกกันอยู่นะครับ แล้วก็จะหาจังหวะล้อเล่นเนาะ ตอนนี้ก็พยายามกดดันเพื่อที่จะเอาป้อมล่างเนาะ ตอนนี้เนี่ยคนเราเยอะกว่านะครับระหว่างนี้ก็พยายามหา kill เนาะตรงกลางเนี่ยจะเห็นว่าฉี่เนี่ยมาเคลียร์ creep สูงเนาะพอเราเห็นแล้วเราก็เปิด ulti มาไล่เลยนะครับ จังหวะนี้ก็ได้ kill ฉี่ไปอีก1 kill นะ พอเห็นว่า wave กลางเนี่ย creep ไม่พอที่จะเอาป้อมนะครับเราก็จะไป wave buff ฟ้าเนาะแต่ระหว่างที่ผมจะเวทเนี่ยจะเห็นว่าซานิสเนี่ยเลือดเหลือนิดเดียวนะครับผมก็เลยหิวเนาะอยากมา kill ซานิสนะครับ แต่ก็ตามไม่ทันนะ จังหวะนี้เนี่ยได้แค่ kill นะครับแต่ไม่ได้ป้อมเนาะก็เหมือนเดิมครับพอเราไม่มีอะไรทำเนี่ยเราก็ไปเอา buff ต่อเนาะจริงๆจังหวะนี้เนี่ยเราสามารถเอามังกรได้นะครับแต่เนื่องจากผมหิว buff นะผมก็เลยไม่ได้เอามังกรให้เพื่อนนะครับที่จริงจังหวะนี้ก็เดินเกมพลาดนะเราควรเอามังกรนะครับ ผมเห็นว่า buff ฟ้ามันเกิดเนาะผมก็เลยรีบวิ่งมาบนนะครับ เพื่อที่จะ มาเอา buff แล้วก็ไปเดินเกมต่อนะ อย่าไปทำตามนะครับเมื่อกี้ ควรเอามังกรเนาะ ระหว่างนี้เนี่ยเราดู minimap อยู่เนาะจะเห็นว่ายีน่าเนี่ยดักอยู่นะครับแล้วก็ดูละรอนะครับ จังหวะนี้ฉี่ skill 1ไปแล้วนะครับไม่มี skill แล้วเนาะแล้วก็เข้าไปเล่นนะครับ จังหวะนี้ก็ได้ kill ฉี่ไปนะ ระหว่างนี้เนี่ยเราก็สวม dark เลยนะ แล้วก็ได้ dark มานะครับ ตอนนี้มี wave creep เลนแล้วก็ไปเคลียร์เลนก่อนเนาะ พอเคลียร์เลนเสร็จจะเห็นว่าเลนล่างเนี่ยฝั่งตรงข้ามอยู่กันเยอะนะครับเราก็จะมารอซ้อนล่างอีกทีนึงนะระหว่างนี้ก็ต้องคำนวณด้วยนะครับผมว่าล่างจะบวกไหมนะแต่เห็นว่าล่างเนี่ยน่าจะไม่บวกนะครับผมก็เลยตัดสินใจมาเคลียร์ wave กลางนะ เพื่อที่จะป้อมกลางนะครับแต่พอเห็นอีกทีแล้วเนี่ยมันมี fight เนาะผมก็เลยทิ้ง wave กลางแล้วก็มาเล่นล่างนะครับ จังหวะนี้ก็ได้ซานิสไปเนาะแล้วก็ เหลือเอลซูนะครับก็ combo ไปนะครับแล้วก็ได้เอลซูมาอีก kill หนึ่งนะสำหรับการเติม fight จังหวะนี้ก็คุ้มเลยนะพอเราเห็นว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยตาย2ตัวนะครับผมก็จะพยายามไปตีป้อมต่อเนาะ แต่จังหวะนี้เนี่ยหยานเข้ามาดักนะครับผมก็เลยทำให้เราเนี่ยตายไปเนาะผมไม่คิดว่าหยานเนี่ยจะแอบอยู่ในพุ่มนะระหว่างนี้เนี่ยเราก็มาดูทีมเราเล่นกันก่อนนะครับผม สำหรับใครเนี่ยอยากให้ผมเปลี่ยนวิธีการพากย์หรือว่าวิธีการทำคลิปยังไงก็สามารถแนะนำผมได้นะเพราะว่าบางทีเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่าตรงไหนดีหรือว่าตรงไหนไม่ดีนะครับอยากให้ผมปรับเปลี่ยนอะไรหรือว่าแก้ไขตรงไหนก็ลองแนะนำกันมานะถ้าผมสามารถทำได้นะผมก็จะพยายามปรับเปลี่ยนให้นะครับมาครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการเดินเกมกันต่อนะตอนนี้เนี่ยเราก็เกิดใหม่เนาะ แล้วก็มาเอา buff อะไรให้หมดก่อนนะครับอย่าลืมนะตอนเราเอา buff ผมจะดู minimap อยู่ตลอดนะครับ ตอนนี้ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะตรงเลนกลางนะครับจะเห็นว่าตอนนี้เนี่ยเลนบนนะฉีอยู่ตรงเลนบนนะครับพอเราเห็นว่าฉีเนี่ยเหมือนจะเอียงลงมาเนาะเราก็พยายามจะมา kill ฉีนะครับฉีเนี่ยไม่ได้อยู่ตรงพุ่มนี้เนาะเราคิดว่า ฉีเนี่ยอยู่ตรงนี้นะครับเราก็เลยลองโดดไปนะ จังหวะนี้เนี่ยจะเห็นว่าซานิสเนี่ยเหมือนจะขึ้นมานะครับเราก็เลยต้องเบี่ยงล่างหรือว่าเบี่ยงตรงกลางมานิดนึงเนาะระหว่างนี้เนี่ยทีมเราอยู่ตรงนี้เยอะนะครับเหมือนว่าทีมเนี่ยจะพยายามเอา Dark เนาะแล้วก็มาช่วยทีมตีนะครับจังหวะนี้เนี่ยเป็นจังหวะสุ่มเสี่ยงมากนะครับสำหรับการเอา Dark นะ ก็ต้องแบบโฟกัสให้ดีนะก็ได้ Dark ไปนะครับผมแล้วก็ซานิสเล่นกับเพื่อนเราอยู่เนาะแล้วก็เข้าไปเล่นนะครับจะเห็นว่าฝั่งตรงข้ามมาเติมเยอะเนาะผมก็เลยต้องออกมาก่อนนะครับแล้วก็จะเข้าวงนะแต่ดียังเข้าทันนะครับ จังหวะนี้เนี่ยผมพลาดนะครับผมจะเห็นว่าผมเนี่ย skill 2มาก่อนนะผมก็โดน skill นะครับเมื่อกี้ถ้าเรา skill 1แล้วก็ combo ฉี่เนี่ยน่าจะได้ฉี่นะ ระหว่างนี้ก็ กลับมาฟาร์มเหมือนเดิมนะครับ เมื่อกี้เราปล่อย Dark Slayer ผิดเลนด้วยนะครับตอนแรกผมจะ warp กลับมานะแต่ไปกดโดน Dark นะครับตอนนี้จะเห็นว่าเลนล่างเนี่ย creep สูงนะครับแต่จะเห็นว่า ฝั่งตรงข้ามเนี่ยอยู่เลนบนหมดเนาะผมก็เลยตัดสินใจมาเอามังกรนะครับพยายามเอา2 buff นะ เพื่อความได้เปรียบนะครับจังหวะนี้ถามว่าสุ่มเสี่ยงไหมก็สุ่มเสี่ยงอยู่นะครับเพราะว่าไม่มีใครโซนให้เราเนาะแต่เนื่องจากผมเห็นว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยโผล่บน2ตัวนะครับเลยกล้าที่จะเปิดมังกรนะ จังหวะนี้ก็ต้องโฟกัสหน่อยนะ แล้วจังหวะนี้หยานมานะครับเราก็พยายามจะลาดมังกรเนาะแต่ก็ไม่ทันนะครับพอเราหันมาดู carry อีกทีเนี่ยก็ร่วงกันหมดแล้วเนาะผมก็เลยออกจาก fight มาก่อนนะครับ ตอนนี้เนี่ยฝั่งตรงข้ามเหมือนจะพยายามเล่น fight อยู่เนาะ เราก็รอดูจังหวะอีกทีหนึ่งนะครับ จังหวะนี้ก็รอซ้อนไปนะครับจังหวะนี้ก็เสียคนไปนะครับก็ไม่คุ้มเลยนะ เมื่อกี้มันติด curse ด้วยนะครับผมตรงมังกรเนาะถ้ามันไม่ได้ติด curse เนี่ยเราน่าจะได้นะครับจังหวะนี้เนี่ยเพื่อนเราก็พยายามไล่หยานเนาะเราเห็นเอลสูแล้วเราก็จะพยายามไล่เอลสูนะครับ พอไม่เห็นแล้วก็ออกมาก่อนนะ ระหว่างนี้เนี่ยมันไม่มีอะไรทำนะครับผมเราก็จะไปดัน wave บนนะ ยีน่าเขาดันล่างแล้วนะครับระหว่างที่เราไปดันเนี่ยเราต้องไม่ตายด้วยนะถ้าเราตายเนี่ยรูปแบบเกมน่าจะเปลี่ยนนะ
ท่านคือคนที่พิเศษที่สุด
ตอนนี้มีคลิปอะไรเราก็ไปฟาร์มก่อนนะครับผมนะ จังหวะนี้เนี่ยผมก็จะลองมาเดินดูเนาะแล้วก็เจอเอลสุนะครับ แต่จะเห็นว่าซานิสเนี่ยอยู่ใกล้ๆนะผมก็กด ulti ลองเล่นดูนะครับจังหวะนี้ก็สุ่มเสี่ยงอยู่นะระหว่างนี้เนี่ยเราก็หนีออกมาได้นะครับจะเห็นว่าตรงเลนล่างเนี่ยตอนนี้ฝั่งตรงข้ามเนี่ย บวกกับทีมเราอยู่เนาะพอเราเห็นแล้วเราก็จะรีบไปปิดนะ
กำลังไปหานะ
นี่ก็ได้ฉี่มา1 kill นะครับผมพอเราได้ kill ฉี่แล้วเนี่ยคนเราจะเยอะกว่านะผมก็อยากเล่นต่อนะครับแต่จะเห็นว่าคลิปล่างเนี่ย wave หมดแล้วเนาะ
เกิดอะไรขึ้นกับคนที่มายุ่งระหว่างข้ากับเซฟิร่างั้นเหรอ
ตอนนี้ wave คลิปกลางเนี่ยกำลังจะเข้านะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะไปเคลียร์ wave กลางต่อนะ
ข้าทิ้งไปหมดแล้วล่ะ
ระหว่างที่เราเดินวนๆเนี่ยผมก็ต้องดูด้วยนะครับผมว่าเพื่อนเราเนี่ยจะไฟไหมนะ เมื่อกี้จะเห็นว่าผมเนี่ยดูตรง map ตลอดนะครับ ตอนนี้จะเห็นว่า wave บนเนี่ยเริ่มตกแล้วนะ ระหว่างนี้เนี่ย เราก็จะไปทำ wave นะครับเกมนี้เนี่ยเรามีลูอี้นะเราไม่จำเป็นต้องไป
อันไหน
เล่นกับเพื่อนบ่อยก็ได้นะครับ เราก็จะมาเน้นทำ wave แล้วก็รอให้ลูอี้เนี่ยเรียกเราเนาะ ตอนนี้เลนล่างบวกกันอยู่นะครับ ถ้าลูอี้ไม่เรียกเราก็จะยังไม่ไปนะ จังหวะนี้ลูอี้เรียกนะครับ พอเราเห็นว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยเหลือเลือดนิดเดียวนะครับเราก็จะพยายามไปปิดคิวเนาะ จังหวะนี้เอลซูก็แข็งไปนะครับผมเลยทำให้รอดนะพอเราเห็นว่าเลือดเราเนี่ยไม่พอเล่นแล้วนะครับผมเราก็จะถอยมาก่อนนะตอนนี้เนี่ย wave กลางไม่ค่อยสูงนะครับเราก็จะมาทำ wave กลางก่อนนะแล้วก็ให้เพื่อนเราเนี่ยเล่นไปนะ ระหว่างนี้เราก็หาเลือดไปด้วยนะครับ
อันไหนตัวจริงกันนะ
ตอนนี้เนี่ยเพื่อนเราก็ได้ป้อมมาแล้วเนาะตอนนี้จะเห็นว่าเพื่อนเราเนี่ยเริ่มเอียงมาตรงกลางแล้วนะครับพอเราเห็นว่าเพื่อนเราเริ่มเอียงมาเนาะเราก็จะไปเอา Dark นะครับ แต่จะเห็นว่ายีน่าเนี่ยเข้าไป fight อยู่เนาะ เราก็เลยจะมารอเล่นกับเพื่อนนะแต่จังหวะนี้เนี่ยโดนผลักไปนะครับแล้วก็เอลซูเนี่ยเหลือเลือดนิดเดียวเนาะ แล้วจังหวะนี้ผมเกิดความหิวนะครับจังหวะนี้ก็ตายไปเลยนะ มาครับพอเราเกิดแล้วก็เหมือนเดิมครับกลับมาฟาร์มหรือว่าทำเลนต่อนะตอนนี้ถ้าเราดูเวลานะครับผมมันจะเข้านาทีที่15แล้วนะ ช่วงเวลาตอนนี้เนี่ยสำคัญมากนะครับ ช่วงเวลานาทีที่14เนี่ยเราก็ต้องเตรียมตัวทำ wave แล้วนะสมมติว่า Dark เกิดเลนบนเนี่ยเราต้องทำ wave ล่างนะครับแต่เกมนี้เนี่ยยีน่าเขาทำ wave ล่างสูงแล้วนะ ผมก็เลยมาทำ wave บนนะครับ ช่วง Dark นี้ไม่ควรตายเด็ดขาดเลยนะสำคัญมากนะครับต่อให้เราทำมาดีสักแค่ไหนนะถ้าเราเสีย Dark เนี่ยโอกาสแพ้ค่อนข้างสูงนะตอนนี้จะเห็นว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยปล่อย Dark เลนล่างนะครับถ้าจะให้ดีเนี่ยเราควรไปเคลียร์ Dark เลนล่างเนาะ จังหวะนี้เนี่ยผมก็เซตของอยู่นะจะเห็นว่า ระหว่างที่เราเดินเนี่ยเพื่อนเราเหมือนจะไฟนะครับพอเราเห็นเราก็ไปรอเล่นกับเพื่อนนะ จังหวะนี้ก็ได้ซานิสมานะครับ แต่เพื่อนเราก็ตายไปเนาะ ระหว่างนี้ก็ต้อง refight ก่อนนะ เราก็จะมาทำ wave ล่างหรือว่าไปเอา buff นะครับ ยีน่าเนี่ยดันล่างอยู่แล้วนะครับ เลนล่างเนี่ยเราไม่ต้องเป็นห่วงนะ
แม่จังเลย
สิ่งที่น่าเป็นห่วงก็คือยีน่าโดน solo queue นะ ยีน่าเนี่ยมันจะแพ้หยานนะครับ เราก็ต้องคอยมารอซ้อนนะ จังหวะนี้เนี่ยสาเหตุที่เรากล้ามาเล่นล่างนะครับ เพราะว่าเราเป็นลูอี้ด้วยนะ คือถ้าไม่ใช่ลูอี้เนี่ยเราไม่ควรโผล่เลนล่าง2ตัวนะครับ เพราะว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยอาจจะชิงเปิด dark ได้นะ แต่เกมนี้เนี่ยเป็นลูอี้นะครับ เขาสามารถเรียกเราไปได้ตลอดนะ
คือคนที่พิเศษที่สุดของ
ผมก็เลยกล้าที่จะโผล่ล่าง2ตัวนะครับ จังหวะนี้เนี่ยยีน่าเหมือนจะพยายามเล่นหรือเปล่านะ แต่พอเราดูแล้วมันไม่มีไฟเนาะ แล้วก็เลนล่างเนี่ยเราก็จะรอเคลียร์อีก wave หนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็รอเคลียร์ wave อย่างเดียวนะครับพยายามทำให้ wave สูงๆตลอดเนาะ
อยากรู้จังว่าอะไรจะเกิดขึ้นต่อจากนี้
ตอนนี้ buff ฟ้าเกิดครับ แล้วก็มา buff ฟ้าก่อนนะ เอา buff ฟ้าเสร็จก็มาเคลียร์เลนล่างนะครับ ตอนนี้ถ้าเพื่อนบวกเนี่ยเราก็จะ warp ตาม ulti ลูอี้ไปเนาะ พอเราเคลียร์ creep เสร็จก็เหมือนเดิมครับ เราก็จะไปเติมนะ ตอนนี้เนี่ยเพื่อนเราได้สนิทมา1 kill นะครับผม เราก็จะมาพยายามหาตัวที่หลงนะครับ ที่กลับบ้านไม่ทันเนาะ จังหวะนี้ก็เช็คพุ่มไปนะครับผม จังหวะที่ผมเช็คพุ่มนี่คือไม่แนะนำนะครับ คือเมื่อกี้เนี่ยถ้าผมโดนหยาน ulti หรือว่าโดนดักสัก2ตัวเนี่ย เรามีสิทธิ์ตายได้นะ จังหวะเมื่อกี้ก็เป็นจังหวะที่ประมาทนะครับ แต่ก็โชคดีนะที่ไม่มีใครดักนะครับ แล้วจังหวะนี้มันมี fight ต่อเนาะ แล้วก็หารอจังหวะเล่นนะครับ จังหวะนี้ฉี่ตายเนาะ เรามี ulti อยู่แล้วก็เล่นกับเอลสูไปนะ จังหวะนี้เราก็ตายนะครับ จังหวะนี้เนี่ยผมพลาดไปนิดนึงนะ ตรงที่ผมเนี่ยกดแข็งไม่ทันนะครับ ถ้ากดแข็งทันนี้เมื่อกี้เราไม่น่าตายนะ จังหวะที่เราตายไปเนี่ยเพื่อนเราก็ดันป้อมไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็ fight กันอยู่นะ เราก็รอ ulti ลูอี้เรียกนะครับ พอลูอี้เรียกเราก็กลับไปเล่นกับเพื่อนนะ อันนี้ก็ต้องอาศัยจังหวะเข้านะครับ เข้ามั่วไม่ได้นะ สำหรับ combo Keera กับลูอี้เนี่ยมันไม่ค่อยดีตรงที่เวลาเรา ulti มาเนี่ยเรามองไม่เห็นหลอด ulti นะครับ ผมก็เลยกะระยะเวลาไม่ได้นะว่า ulti เราจะหมดตอนไหนนะครับ ผมก็เลยไม่ชัวร์เนาะ ระหว่างนี้เนี่ยมันขึ้นป้อมไม่ได้นะครับ เราก็กลับมาฟาร์มกลับมาอะไรก่อนนะ ตอนนี้เนี่ยสบายแล้วนะครับผมเราได้มา3ทางแล้วเนาะ แต่ก็เสีย dark ไม่ได้นะครับ ต่อให้เราได้3ทางถ้าเสีย dark โอกาสแพ้เราก็เยอะอยู่นะ ระหว่างนี้เนี่ยเราก็จะฟาร์มหาของซับเกอร์ซับอะไรก็ว่ากันไปนะครับ ระหว่างที่เพื่อนเราตายนะ จังหวะที่เพื่อนเราตายเนี่ยเราไม่ควรฝืนไปเล่นเยอะนะครับ ถ้าตัวเราไม่ได้ชนะทางจริงๆนะ สำหรับเกมนี้เนี่ยตัวผมเนี่ย มันก็ไม่ได้ชนะทางจริงๆนะครับ ถ้าเจอหยานเนี่ยเราก็มีสิทธิ์แพ้ได้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะค่อยๆเล่นนะ แล้วก็รอเพื่อนเกิดนะครับ เราได้3ทางแล้วเราไม่ต้องรีบนะตอนนี้จะเห็นว่าเพื่อนเราไฟกันอยู่เนาะ
คนที่มายุ่งระหว่างข้ากับเซฟิร่างั้นเหรอ
เราก็หาจังหวะรอเล่นนะครับ
เจ้าซ่อนนะ
จังหวะนี้ผมก็โฟกัสเอลสูนะแต่ฉี่มานะครับผมก็เลยต้องออกก่อนนะ จังหวะนี้เราก็มาเล่นกับหยานก่อนนะครับ จังหวะที่เราเล่นกับหยานเมื่อกี้เนี่ยเรารีบออกจาก skill 2เร็วไปเนาะ จังหวะนี้เราไม่มีเลือดแล้วก็กลับบ้านไปรีนะครับ แล้วก็กลับมาใหม่เนาะ
กำลังไปหา
ตอนนี้เอลสูตายเกิดนะครับ จังหวะนี้ไม่น่ารอดนะ แล้วก็ได้มา2 kill นะครับผมฝั่งตรงข้ามเนี่ยเหลือ3ตัวเนาะเรา5ตัวแล้วก็ creep ใหญ่ด้วยนะครับ โอกาสชนะค่อนข้างสูงแล้วนะตอนนี้ ตอนนี้เราก็หิว kill ไปก่อนนะครับ จริงๆจบได้แล้วนะ แต่เราอยากได้ kill นะครับ แล้วก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับแนวทางการเล่น Keera นะก็ประมาณนี้นะครับ หากทุกคนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะ จะได้เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปแบบนี้ต่อไปนะครับ ส่วนใครที่อยากเห็นผมเล่นตัวอะไรนะ ก็ลองคอมเมนต์มาได้นะครับ หรือว่าอยากให้ทำคอนเทนต์อะไรนะ ก็ลองคอมเมนต์มานะครับ